คุณสุรนันทน์เวชชาชีวะสวัสดีครับพี่ปุ้มครับ
สวัสดีครับ
ผมเห็นภาพ
ท่านคุณวัฒนพงศ์สวัสดีท่านผู้ฟังครับ
ใช่
เป็นทั้งโฆษกเป็นทั้งสสเป็นทั้งรัฐมนตรีสมัยคุณทักษิณด้วยครับ
ใช่เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว ต้องบอกก่อนว่าเข้ามาในการเมืองเนี่ยแทบจะเวลาคือคือในการเมืองยุคไทยรักไทยเนี่ยนะครับของคุณทักษิณ
ครับ ครับ
แล้วผมเห็นภาพเดินคู่กันจริงๆคือแบบว่าเดินคู่คุณทักษิณต้องบอกเป็นคนหนึ่งที่ทำงานเนี่ยใกล้ชิดคุณทักษิณมาตลอด
อืม
แล้วตอนหลังก็มาใกล้ชิดคุณคุณยิ่งลักษณ์ด้วย
ครับ
ดังนั้น ปล่อยให้คุณสุรนันท์จับประเด็นเลย อยากจะพูดประเด็นนี้ตรงไหนบ้างผมจะนั่งฟังครับ
คือทั้งหมดเนี่ยเอ่อเรื่องส่วนตัวเนี่ยในความเห็นส่วนความคิดส่วนตัวเนี่ยผมเห็นใจทั้งสองท่านตลอดนะฮะ
อือฮึ
ทั้งคุณทักษิณทั้งคุณยิ่งลักษณ์ แล้วก็ครอบครัวชินวัตรที่ต้องเจอวิบากกรรมทางการเมือง ที่หนัก นะครับคุณทักษิณก็ถูกรัฐประหารคุณยิ่งลักษณ์ก็ถูกรัฐประหาร แล้วก็มีคดีความติดตัวมากมาย
ครับ
นะฮะเอ่อ ผมคิดว่ามันก็เป็นเป็นวิบากกรรมจริงๆแต่ในขณะเดียวกันคุณทักษิณก็เป็นปรากฏการณ์ทางการเมืองที่ ที่พิเศษมากในการเมืองไทยนะครับ
อืม
เพราะว่ายี่สิบกว่าปีที่ผ่านมาตั้งแต่คุณตั้งจริงๆตั้งแต่คุณทักษิณเข้าพรรคพลังธรรม
โอ้สามสิบแล้วอืม
สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด อะ
ครับ ครับครับ
นะฮะจนถึงวันนี้เนี่ย
สามสิบเอ็ดปี
คุณ
อืม
คุณมันสามสิบปีมั้ง
อืมอืมครับ
แล้วก็คุณทักษิณที่มีคนเคยบอกว่าเราต้องก้าวข้ามคุณทักษิณแล้วสังคมไทยต้องก้าวข้ามคุณทักษิณ ก็ยังก้าวข้ามไม่ได้
ห้า
นะครับคุณทักษิณก็ยังโลดแล่นอยู่ในทางการเมืองแม้กระทั่งวันนี้ เอ่อผมเห็นใจท่านนะว่าท่านต้องนอนคุก
อืม
นะครับเอ่อแต่ว่า หลายๆเรื่องมันก็เป็นเรื่องที่ ที่คุณทักษิณก็ต้องต้องต้องเจอกับกระบวนการยุติธรรมเหมือนกันแหละ
ครับ
นะฮะเพราะมันมีทั้งสองมุมมองคุณทักษิณมีทั้ง ผลงานที่ปรากฏชัดตั้งแต่สมัยไทยรักไทยเป็นนโยบายที่ประสบความสำเร็จแล้วก็ทำให้มีฐานเสียง มาถึงวันนี้
อืม
นะครับ
ครับ
แต่ในหลายๆคดีความเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่ศาลได้ตัดสินไปแล้ว
ครับ
นะครับแล้วเมื่อสองปีที่แล้วพอคุณทักษิณกลับมา กลับมายอมกลับมาบ้าน ยอมกลับเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมไปคำไปไปฟังคำวินิจฉัยศาลเนี่ย ซึ่งศาลก็ ลงโทษแปดปี ท่านถวายฎีกามีพระมหากรุณาธิคุณเอ่อพระราชทาน
อภัยลดโทษอืม
อภัยลดโทษให้
ครับ
เหลือหนึ่งปีเนี่ย
ครับ
ไอ้หนึ่งปีตรงเนี้ยเมื่อวานเมื่อวันก่อนเนี่ยศาลตัดสินว่าศาลศาล ฎีกาแผนกคดีอาญานักการเมืองเนี่ย
อืม
ตัดสินว่า วินิจฉัยว่าคุณทักษิณน่ะเสมือนยังด้วยด้วยกระบวนการต่างๆที่เกิดขึ้น
ห้า
เกี่ยวกับแพทย์เกี่ยวกับราชทัณฑ์เนี่ย ยังไม่ได้ติดคุกแม้แต่วันเดียวถ้าพูดภาษาชาวบ้านนะครับในศาลก็เลยบรรทัดสุดท้ายสำคัญที่สุดก็คือให้กลับไปติดคุก
ครับ ครับ อืม
หนึ่งปีตามที่มีพระบรมราชโองการ
ครับ
นะเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยมันอาจจะปิด บทอีกบทหนึ่ง
ครับ
ของคุณทักษิณแต่ว่า ผมดีใจที่ท่านกลับมารับโทษตรงนี้
อืม
เพราะว่าไม่ได้ไม่ได้ดีใจว่าท่านต้องติดคุกนะดีใจว่าท่านต้องกลับมารับโทษ
ฮ่าฮ่า
แล้วก็อีกหนึ่งปีเนี่ย ท่านจะมีอิสรภาพเลยนะ
อืม
คือคือจะไม่มีวิบากกรรมติดตัววันนี้อาจจะมีคนที่พยายามพูดว่าอ๋อเดี๋ยวปปเดี๋ยวก็ต้องไปร้องปปชอีกอะไรอีกมันก็อาจจะมีกระบวนการบางอย่างแต่ผมคิดว่าการติดคุก หนึ่งปี อาจจะครึ่งครึ่งหนึ่งคือกึ่งหนึ่งหกเดือนแล้วก็พักโทษอยู่บ้านอีกหนึ่งอีกครึ่งหนึ่ง มันก็จะทำให้ ให้คุณทักษิณคือพักโทษที่ไหนยังไม่รู้นะ
อืมฮึอืมฮึ
เพราะว่าเพราะเพราะระเบียบมีเยอะ
ครับ
นะครับแต่ว่ามันก็จะทำให้ผมคิดว่าคนเห็นใจคุณทักษิณส่วนหนึ่งนะ
อืม
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือมองว่าเอ้ยมันจะต้องมีคดีความนู้นผมว่าถ้าเกิดคุณทักษิณติดคุกเต็มเต็มที่หนึ่งปีเนี่ย
ใช่ อืมฮึ
ผมว่ามันน่าจะจบกันแล้วล่ะสำหรับตัวคุณทักษิณ นะฮะ
มันอาจอืมมันอาจจะมีกระแสตีกลับ
จบจบในแง่ที่ว่าไอ้วิบากกรรมพวกเนี้ย
สำหรับคนที่เออ
มันอยู่ข้างหลังท่านละ
ครับครับครับ
มันไม่ไม่ต้องมีไอ้วิบากกรรมนี้อีกตอนนี้ก็เหลือที่ว่าที่ผมอยากเห็นก็คือคุณยิ่งลักษณ์ได้กลับบ้าน
เข้าใจ
นะครับ
โอ
ส่วนส่วนคุณแพทองธารเนี่ย
้
ก็ยังมีคดีความที่ที่ตามมาอันนั้นก็ต้องไปต่อสู้กันใน ในแต่ละขั้นตอนของของชั้นศาลครับ
ครับ คือนายกอิงเนี่ยเราเราเราเรียกได้ว่าสถานการณ์ปัจจุบันกับอนาคต ส่วนคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยมาจากอดีตเช่นกันเมื่อสักครู่บอกเขาพูดไปถึงปีห้าสามอะไรก็ตามมันก็ผูกพันโยงใยมาคุณยิ่งลักษณ์ยังไม่ได้กลับ
ใช่
ทีนี้คุณทักษิณผมถามประเด็นนี้อีกนิดเดียวเพราะว่า แน่นอนว่ามีความคิดเห็นว่าคุณทักษิณออกมาคดีของชั้นสิบสี่เนี่ยคือคดีเก่าอ่ะมันจบเพราะว่าจากแปดปีมาเหลือหนึ่งปีอภัยลดโทษเป็นพระราชอำนาจจบแต่ทีนี้คนกำลังพูดถึงคดีใหม่อันเนี้ยเมื่อกี้คุณปุ้มบอกว่า
ใช่
มันน่าจะจบ มันอาจจะเกิดกระแสตีกลับถ้าคนเห็นใจคุณทักษิณมากๆนะ ผมเข้าใจข้อนี้ แต่ในแง่กฎหมายมันจะเป็นยังไงคุณปุ้ม
ในแง่กฎหมายเรายังผมที่ที่ทุกคนรอเนี่ยคือรอ คำวินิจฉัยศาลฉบับเต็ม
ฮ่าครับครับ
อันนี้สำคัญกว่าคือผมเองก็ยังไม่อยากคอมเมนต์มาก
ใช่ อืม
แต่แต่ก็เห็นเห็นเห็นร่องรอยอยู่แหละครับ
ครับ
เพราะว่าถ้าศาลศาลเขียนเสมือนจากคำสรุปที่ออกมาแถลงนะฮะ
ใช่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 
เสมือนว่าคุณยิ่งคุณทักษิณเนี่ย อาจจะรู้เห็นเป็นใจกับ
เออการการนี้
กระบวนการที่
อืม
มีการเอื้อและอำนวยความสะดวกให้คุณทักษิณในเรื่องต่างๆนะครับ
ใช่ ผมเห็นเห็นหินนะว่างั้นนะมีหินแล้ว
เอ่อ
ทีนี้รอฉบับเต็มเข้าใจ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้อันเนี้ยเวลา จริงๆมันมีการไปร้องที่ปปชอยู่แล้วในในเรื่องของข้าราชการที่เกี่ยวข้อง
อืม ครับ
และแพทย์ที่เกี่ยวข้องเอ่อในคดีนี้
ครับ
นะครับแต่มันจะมีการร้องเพิ่มไหม
ครับ
ถึงคุณทักษิณ และอาจจะเกี่ยวข้องกับท่านรัฐมนตรี ยุติธรรมคนเดิมจะพ้นจากตำแหน่งไม่กี่วันเนี้ย
อือฮึอือฮึ
ก็คือท่านทวีสอดส่องไหม
ครับ
นะครับไอ้ของพวกนี้เรายังไม่สามารถพูดได้จนกระทั่ง เราได้อ่านคำวินิจฉัย ฉบับเต็ม
ครับ อืม
นะครับและทางแน่นอนเอ่อคนที่ที่ร้องคุณทักษิณเนี่ยต้องมีแน่
ฮะ
นะครับ
ครับ
แต่จะมีพื้นฐานที่จะให้ร้องมากน้อยแค่ไหนอยู่ที่คำวินิจฉัยฉบับเต็มครับ
เข้าใจ คุณปุ้มผมต้องถามข้อนี้เพราะว่าเพื่อยืนยันความคิดเห็นที่โปร่งใส ซึ่งในยุคนี้สำคัญ
อ่า
เนื่องจากว่าแต่ละคนล้วนแต่มี agenda ในการคอมเมนต์ เช่น มี hidden agenda ก็มี เป็นความคิดเห็นที่เข้าข้างเชียร์แบบกระโดดยกมือเชียร์ก็มี
ครับ
และความคิดเห็นที่โปร่งใส
ครับ
ผมมองคุณปุ้มว่าอยู่ในหมวดความคิดเห็นโปร่งใส เพราะด้วยความใกล้ชิดและด้วยความที่ที่ก็อธิบายไปตามเหตุตามผล
ขอบคุณครับ
แต่ว่ามันมีข้อ
แล้วผมไม่ไม่มีหัวโขนแล้วด้วย
ใช่ คือคือผมผมมองคุณปุ้มว่าโปร่ง
เออ
ดังนั้นผมต้องถามคำถามนี้เพื่อยืนยันข้อนี้ คุณปุ้มเคยไม่เห็นด้วยกับกลุ่มบ้านชินวัตรในกรณีของคุณบุญทรง แล้วเคยแสดงความคิดเห็นข้อนั้น มันทำให้มีอะไรเป็นตะกอนในใจในการแสดงความคิดเห็นไหมครับ
ไม่มีครับไม่มีครับผมคิดว่าเรื่องของที่ผมเขียนถึงคุณบุญทรงนั้นเป็นเรื่องที่เหมือนกับจริงๆก็เห็นใจท่านน่ะ
อืม ครับ
คือคือแน่นอนไม่ได้ไม่ไม่ใช่ไม่เห็นใจคุณนายคุณนายกยิ่งลักษณ์นะวันที่คดีตัดสินถึงท่านไม่อยู่ในประเทศ
อืมอืมอืม ครับครับ ครับ
เห็นใจนะเห็นใจแต่ว่าวันนั้นมีความรู้สึกว่าอีกคนที่ควรจะได้รับการบันทึกไว้เพื่อพูดถึงก็คือคุณบุญทรง
อือฮึ
นะครับซึ่งซึ่งเป็นเพื่อนสสกันมา
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมแล้วจากนั้นก็ผมก็ไม่ได้มีอคติวันนี้คุณวัฒนพงษ์ให้สัมภาษณ์คุณวัฒนพงษ์ที่ผ่านมาที่คุณวัฒนพงษ์ให้โอกาสเนี่ยหรือในรายการอื่นๆที่คุณที่คุณวัฒนพงษ์เห็นเนี่ย
แหมแหมแหม ขอบพระคุณที่ แวะมา อืม
ผมจะผมจะวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลในหลักการนะครับ
ครับ
ในหลักการแล้วก็วิธีการทำงานที่ผมไม่เห็นด้วย
อืม
เอ่อถ้าจะพาดพิงท่านนายท่านอดีตนายกทักษิณหรือท่านยิ่งลักษณ์ซึ่งน้อยมากนะ
อือฮึอือฮึ
หรือแม้กระทั่ง
นายกอิง
เอ่อท่านนายกแพทองธารนี้แน่นอนเพราะว่า
ครับอืม
ท่านอยู่ในตำแหน่ง
ใช่
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเกี่ยวข้องกับนโยบายโดยเฉพาะตอนกัมพูชาเนี่ย
ครับ ครับ
เราก็มีการวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ว่าควรจะเป็นอย่างนั้นควรจะเป็นอย่างนี้
ครับ
นะครับ
ครับ
แต่ว่าผมไม่เคยไปโจมตีส่วนตัว
อืมอืมครับ
ผมไม่เคยไปพูดภาษาชาวบ้านคือด่าพ่อล่อแม่เขาอะเพราะผมก็ยังต้องให้เกียรติว่า
ไม่ไม่ไม่รู้สึกว่าเกลียด
ผมเคยทำงานกับท่าน
ใช่
นะฮะแล้วก็เราเรื่องส่วนตัวมันเป็นเรื่องเรื่องที่เราไม่ควรจะไปว่าใครส่วนตัว
อืม ห้า
ไม่ควรใช้คำหยาบคาย
ครับ
ไม่ควรจะไปเรียกคนนั้นคนนี้อะไรพวกนี้นะฮะ
ครับ ครับ
เอออย่างเช่นคุณแพทองธารเนี่ยผมไม่เคยวิพากษ์วิจารณ์ว่าท่านแต่งตัวยังไงซึ่งในหลายสื่อเอาไปวิพากษ์วิจารณ์กันอันนั้นมันมันเป็นเรื่องส่วนตัวท่าน
ฮะ เข้าใจเข้าใจ เออ เข้าใจเข้าใจ
ถูกไหมครับ
เข้าใจ ก็แล้วแต่คือแล้วแต่มุมมองของสื่อแล้วก็
ครับ
positioning ของท่านทั้งหลายก็ต่างกันออกไปว่างั้น
ใช่ใช่แต่ว่า
แต่คุณปุ้มเนี่ยเออเป็นสาระ
วันนี้เราแต่ว่าถ้าถามว่าผมจะต้องมีความเห็นที่ อวยตลอดเพราะเคยเป็นลูกน้องท่าน หรือ
ไม่ใช่เลยซัดซัดเยอะ
หรือ ฟาดฟันตลอดก็ไม่ใช่อะไรที่มันดีเราก็พูดว่าดี
อ่าก็ไม่ใช่ด้วยเข้าใจ ครับ
อะไรที่ไม่ดีก็ไม่พูดว่าไม่ดีแต่ว่าไม่ได้ว่าบอกว่าท่านคนอื่นจะมีความคิดเห็นที่มามีความคิดเห็นที่แตกต่างกับผมเนี่ย เออผมจะไปว่าเขานะเพราะว่าแต่ละคนชีวิตแต่ละคนมันเติบโตมาคนละอย่างอ่ะ
ครับ ใช่
เพราะฉะนั้นประสบการณ์มุมมองนี่มันคนละอย่างกัน
ทุกคนมีสิทธิ์ อืมครับ
นะฮะและนั่นก็คือสิ่งที่ดีสำหรับประชาธิปไตยก็คือเอาไอ้มุมมองที่แตกต่างกันเนี่ย
ครับ อืม
ถ้าคนฟังด้วยความ เป็นธรรมไม่มีอคติเนี่ย
ครับ
ก็จะรู้ว่าอ๋อคนนี้เขาคิดอย่างนี้คนนี้เขาคิดอย่างนี้
อืมอืมอืม ฮะแล้วก็ฟังเหตุฟังผล
แล้วถ้าเกิดมัน มีคนที่มารวมได้ว่าอะไรมันเป็นประโยชน์กับประเทศ
ครับอืม
มันก็จะดี
ครับ คือฟังเหตุฟังผลแล้วก็ประเมินกันไป คือผมน่ะโดนหนักในกรณีที่ว่าทำไมเชิญคนนั้นทำไมเชิญคนนี้ทำไมไม่เชิญคนนั้นทำไมไม่เชิญคนนี้
ครับ
จริงๆแล้วมันมีหลักการในการทำงานของสื่อมวลชน ซึ่งหลักการของผมค่อนข้างจะละเอียดมาก เพราะผมทำมานานพี่ปุ้ม คือบางท่านเนี่ยพอก้าวข้ามความเป็นความเป็น
ใช่
commentator ไปสู่ความเป็นนักเคลื่อนไหวเนี่ยผมจะคุยน้อยลง เนื่องจากว่าท่านเป็นนักเคลื่อนไหว แต่ไม่ใช่ไม่คุยนะครับ คุยแต่น้อยลง ดังนั้นบทบาทของความเป็น commentator หรือว่าผู้ให้ความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์ก็บทบาทหนึ่ง นักเคลื่อนไหวไปดีบทบาทหนึ่ง มันไม่เหมือนกัน
ครับ
เราก็ต้องให้พื้นที่ทุกคนนี่แหละ แต่ว่าไม่ได้คือคือมันมีน้ำหนักหนักเบาอ่ะ และแน่นอนผมจะถามแย้ง เพราะว่ามันเป็นหน้าที่ของสื่อมวลชนที่ก็แก่แล้วอ่ะพี่ปุ้ม เราก็ต้องถามแย้งด้วย แก่แล้วจะได้นั่งเฉยๆ
คือถ้าผมกลับไปสมมตินะแต่คงแต่ไม่นะครับ
อืม ครับ
คือถ้าเกิดกลับไปทำพรรคการเมืองคุณวาสนาผมก็ต้องเชิญผมมาในอีกบทบาทหนึ่ง
ถูกต้อง ถูกต้องเลยเขาไม่ใช่ commentator
ถูกไหมครับว่าทำไมพูดอย่างนั้นทำไมแล้วคุณแล้วก็ผมก็ต้องผมก็ต้องเล่นอีกบทบาทหนึ่งนะ
ใช่
ก็คือผมก็ต้องเสนอว่าผมคิดยังไง
อืมอืมอืม
แล้วแล้วอะไรที่ใช่ไม่ใช่
ในนโยบายนั้นอ่า ใช่ครับใช่ครับ
เออ
แล้วก็รับฟังความวิพากษ์วิจารณ์ไป
ครับ
คือทุกคนมีบทบาทและหน้าที่ต่างกันไป เอาละกลับมาก่อน ทีนี้เมื่อกี้คือเรื่องของคุณทักษิณดูเหมือนคุณปุ้มจะจะดีใจ คือหมายถึงว่ายินดีที่คุณทักษิณเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
ครับ
มันมีผลร้ายผลดี ผลร้ายคือแน่นอนว่าเจ้าตัวเนี่ยถูกติดคุก คือผมพูดไปว่าถ้าเป็นนายกคนแรก
ครับ
หลายคนก็อาจจะบอกว่าคนแรกเป็นจอมพลปแต่ว่าตอนนั้นติดตารางเมื่อสักครู่ผมขยายละตารางก็คืออยู่ในสถานี
จอมพลปอยู่ในฐานะที่แตกต่างกันเพราะเป็นอาชญากร
สารแดง สงเอ่อสงครามใช่
สงคราม
อันนี้ถ้าติด
ซึ่งจริงๆซึ่งจริงๆท่านก็ต้องเป็นตัวที่เสียสละ
ใช่
เพราะว่าเราแยกกันเล่นน่ะ
คุณปุ้มเข้าใจประเด็นผม อืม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 
คนหนึ่งคนหนึ่งอยู่ข้างข้างญี่ปุ่นก็คือจอมพลป
ใช่ใช่
อีกอีกคนหนึ่ง
อีกคนเป็นเสรีไทย
จะเป็นอาจารย์ปรีดีจะเป็นหม่อมเส่นีปราโมชก็ไปอยู่ฝั่งอเมริกา
ใช ฝั่งนี้ใช่ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วในที่สุดเนี่ย มันมีฝ่ายหนึ่งแพ้
เออ
จอมพลปและจอมแต่หลังจากอาชญากรสงคราม ด้วยความด้วยด้วยมันเป็นเรื่องการเมืองระหว่างประเทศจริงๆอ่ะ
ครับ
ในที่สุดจอมพลปก็กลับมาเป็นนายกได้อีกนะ
นายกอีกรอบใช่แล้วเป็นรวมเนี่ยสิบห้าปีเยอะอยู่พี่ปุ้มอืมอืม
ครับ ใช่ครับ จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อย อ่ะถึงถึงถึงถูกรัฐประหารออกไป
ใช่ครับ ครับครับก็จอมพลสฤษดิ์ลูกน้องท่านเป็นคนรัฐประหารอันนี้อดอมยิ้มไม่ได้เอาแล้วกลับมาก่อนว่าที่วัดพูดถึงคุณทักษิณในประเด็นนี้เพราะว่าเอาละเจ้าตัวเนี่ยเป็นประวัติศาสตร์อยู่แล้วไม่ว่าจะบันทึกว่าท่านติดคุกคนแรกหรือไม่ใช่เจ้าตัวเนี่ยคลอง ยี่สิบสามสิบ ปีโดยไม่เคยหย่อนลงไปเลยเนี่ย ถือว่าทำลายสถิติอะไรทั้งหมดไม่เป็นไรทีนี้ประเด็นคือผลตามมาของเพื่อไทยหรือผลตามมาต้องเพื่อไทยแล้วล่ะวันนี้เป็นฝ่ายค้านว่าที่ฝ่ายค้านก็รอโปรดเกล้าเต็มเต็มที่ของรัฐบาลใหม่ขอเราจบประเด็นพรรคเพื่อไทยของทักษิณตรงนี้จะได้เข้าสู่รัฐบาลมองเพื่อไทยยังไง
ครับ ผมว่าเพื่อไทยอยู่ในระหว่างที่จะต้องมาทบทวนบทเรียนนะครับว่ามีอะไรดีอะไรไม่ดี
ครับ ครับ
แล้วก็จะเดินต่อยังไงนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเพื่อไทยเองในสองปีที่ผ่านมาเนี่ย มีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีสองคนนะ
ครับ
ที่ถูกถอดถอนโดยศาลรัฐธรรมนูญในข้อหาจริยธรรมร้ายแรง
อือฮึ
นะครับแล้วก็เพื่อไทยเองก็นโยบายเศรษฐกิจที่เพื่อไทยเสนอออกมา ก็ไม่สามารถแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้
ฮะ
ตามที่คนคาดหวัง
ครับ
ซ้ำยังมีปัญหาเรื่องไทยกัมพูชาที่ทำให้คนมีความรู้สึกสงสัย ความสัมพันธ์ของของครอบครัวชินวัตรกับครอบครัวฮุน
อืม
แล้วก็การปะทะที่ชายแดนซึ่ง ซึ่งมีทหารที่ต้องสูญเสีย บาดเจ็บและมีชาวบ้านที่ยัง กลับบ้านไม่ได้เลยเนี่ยอาจจะจากข่าวข่าวอาจจะเริ่มดีขึ้นเห็นเจรจา จี บี ซี ดีขึ้น แต่ว่า
ครับ
มันเป็นความรับผิดชอบทางการเมืองของพรรคเพื่อไทย
ครับ
ใช่ไหมฮะซึ่งพรรคเพื่อไทยต้อง เหมือนกับต้องไปทบทวนบทเรียนตรงนี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม
แล้วก็ตกผลึกกันใหม่ในพรรค เพื่อที่จะเคลื่อนไหวต่อผมหลายคนบอกว่านี่ล่มสลายแล้วอะไรแล้วผมก็ไม่ผมไม่คิดอย่างนั้นนะผมผมว่าการที่เป็นพรรคการเมืองที่ยังมีสสหนึ่งร้อยสี่สิบคนอยู่
ห้าห้า อืม
นะครับมันก็ยังมีพลังอยู่ถึงแม้ว่าอาจจะมีข่าวว่า บ้านใหญ่บางบ้านอาจจะเตรียมย้ายแล้วเลือกตั้งคราวหน้าจะย้าย
ไหลออก ครับครับ ครับ
อันนี้มันขึ้นอยู่กับว่าสสเขตนี่จะไวอย่างที่ผมเคยคุยกับคุณวัฒนพงษ์อ่ะ
อืมอืม
เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาลงพื้นที่เนี่ย
เขารู้แล้ว
บางใช่บางพื้นที่อาจจะบอกคุณยังอยู่เพื่อไทยทำไมเนี่ย
ใช่
ออกมาซะฉันจะได้เลือกคุณหรือบางคนอาจจะบางพื้นที่อาจจะบอกว่า ไม่ได้นะคุณต้องอยู่ช่วยคุณทักษิณต่อ
ใช่ คนไทยเป็นอย่างนั้นอืมครับครับ
คุณต้องอยู่เพื่อไทยต่อ คุณจะทิ้งไม่ได้
ใช่
มันมันจะมีความหลากหลายในแต่ละพื้นที่
ครับ
ผมยังเชื่อว่าไอ้พื้นที่ที่เป็นพื้นที่หนาแน่นของเพื่อไทย ผมว่ายังมี อย่างอย่างต่ำที่สุดที่เขาพูดกันเนี่ย
อืม
ห้าสิบถึงแปดสิบ
ครับ
ห้าสิบเขต
ฮะ
ถึงแปดสิบเขต
ครับ
หายไปครึ่งหนึ่งอ่ะพูดง่ายๆนะฮะ
อืมครับ
ไอ้ครึ่งหนึ่งนั้นเนี่ยก็ยังมากกว่าไอ้พรรคเล็กพรรคน้อยอีกหลายร้อยอีกหลายสิบร้อยสิบหลายร้อยพรรคนะ ที่เกิดขึ้นอ่ะ ที่มีพรรคคนเดียวพรรคห้าคนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อไทยอย่าเพิ่งไปคิดว่าตัวเองจะล่มสลายมันอยู่ที่สมาชิกพรรค นะครับที่ต้องคุยกัน
ครับ อืม
แล้วก็ผู้ใหญ่ในพรรคกับรุ่นใหม่ที่ต้องผสมผสานกันให้ได้
อืมฮึอืมฮึ
เอ่อแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยคุณวัฒนพงศ์ก็รู้
อืม
เป็นรัฐบาลบางทีมันโดนโจมตีหนักแต่เป็นฝ่ายค้านเนี่ย
หนักสิ
บางทีเนี่ยอยู่ในสปอตไลท์ที่ที่คนเห็นได้เยอะขึ้นด้วยซ้ำไป
อยู่เฉยๆใช่ใช่คืออยู่เฉยๆทำหน้าที่อภิปรายดีๆหรือโต้แย้งในประเด็นเดียวที่ได้ใจประชาชนเนี่ย
ตั้งกระทู้ดีๆญัตติดีๆไม่ต้องถึงกับอภิปรายไม่ไว้วางใจ
มันง่ายเออ ใช่
ออกมาแถลงข่าวให้เป็นเรื่องเป็นราว
ได้ใจประชาชนแล้วอืมใช่
ครับ ครับ
คุณปุ้มทีนี้ถ้าผมบอกว่าส่วนหนึ่งอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดหรือส่วนหนึ่งก็ตามถ้าบอกว่าการติดคุกของคุณทักษิณเป็นยุทธศาสตร์เพื่อกู้เพื่อไทยผมพูดขนาดนี้ได้เลยมะ
ผมว่าคุณทักษิณคงไม่อยากติดคุกนะ
ตัวเจ้าตัวไม่อยากหรอกแต่มันก็ได้ประโยชน์จากข้อนี้นะอืม
ไม่ คือไม่มีใครอยากติดคุก แม้แต่วันเดียวอะนะครับ
ถึงสู้มายี่สิบปีเนี่ยอืม
แต่การมายอมรับเมื่อวานผมออกกับ เอ่อพี่แมวประกิตครีเอทีฟชื่อดังเนี่ยนะ
อ่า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 
แกใช้คำดีก็คือ อ่ะคุณทักษิณยอมติดคุกเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นยุทธศาสตร์อะไรแต่อย่างน้อยเนี่ย
อืม
มันเหมือนกับหยุดเลือดไหลอ่ะ
อืม
ใช่ไหมแล้วก็ reset
ไม่ได้ผลทางตรงก็ทางอ้อมน่ะเออเออ
เป็นจุดเริ่มต้นของการ reset พรรคเพื่อไทย
ใช่เลยใช่เลย
ไม่งั้นเครดิตเนี่ย
reset rebrand อะไรก็ตามอืมอืมอืม
เครดิตตั้งแต่ตั้งแต่ ตั้งแต่พอยุคนายกเศรษฐาทำเศรษฐกิจได้แล้วไปสะดุดเรื่องศาลรัฐธรรมนูญพอนายกแพทองธารมาแล้ว
ครับ
เจอเรื่องเขมรเนี่ยมันไหลลงมาเรื่อยๆความเชื่อมั่นความชอบความชอบธรรมศรัทธาอะไรมันเลื่อไหลมา
ครับ ถูกใช่
แล้วพอมีคดีคุณทักษิณ คดีลูกตัดจำได้ไหมที่เราวิเคราะห์อยู่ช่วงนึง
ใช่
เดี๋ยวคดีลูกเดี๋ยวคดีพ่อ
<laughs> ใช่
สองเดือนนั้นเนี่ยมันเหมือนกับ
มี มีแต่ถูกด่าอืมถูกด่าคือถูกวิจารณ์ในแง่ลบอะนะฮะอืม
โดนทุกอย่างเลย นะ พอศาลตัดสินปั๊บเนี่ยคุณทักษิณยอมเดินเข้าคุกเนี่ย
โอ้
มันเหมือนกับหยุด reset
ใช่จะมากจะน้อยหล่อขึ้น
แต่ว่า ถ้า reset ไม่ดีมันไหลต่อได้นะอ่ะพูดกันตรงๆ
นั่นสิ นั่นก็ก็นี่แหละนี่แหละใช่ใช่
ถูกไหมฮะ เอ่อแต่ถ้า reset ดีๆเอ่อใจกว้างหน่อย
อืมอืม
แล้วก็ฟังความคิดเห็นของสมาชิกพรรคสสพรรค
ครับ
มันอาจจะ หาแนวทางที่จะฟื้นฟูศรัทธาและความเชื่อมั่นได้
ครับอืม ใช่ ดังนั้นถึงจะบอกว่าตั้งใจไม่ตั้งใจอันนี้ก็เป็นใจท่านเราไม่ก้าวล่วง
ใช่ไหม
แต่ไอ้ผลที่มันได้รับเนี่ยมันมีสองแง่
ใช่ใช่
ในแง่บวกเนี่ยมีซ่อนอยู่ในแง่ลบที่ตอนตัวเองนกฟีนิกซ์พี่เป็นประเด็นของ
นกฟีนิกซ์
นกฟีนิกซ์อันนี้ไม่อยากจะเมาส์เอากลับมาก่อน
ประเด็นอาจารย์ธนพรน่ะแหละ
ใช่ <laughs> ทีนี้เอา
เอาแกก็พูดถูกนะ
เอาใช่มีส่วนมีส่วน
คุณคุณทักษิณเนี่ยก็ เขาเรียกอะไร crash and burn ลงพัง
หลายรอบแต่รอบนี้เออ
ไม่ และรอบนี้ก็ลุยไฟมา
รอบนี้นี่เต็มที่เลยใช่ใช่ลุยลุยคุกเลยอืม
นะครับ แต่ว่า ผมในความเห็นผมก็คือคุณทักษิณหลังจากหนึ่งปีแล้วเนี่ย
อืม
จะมาพยักติดปีกปีกทางการเมืองเนี่ยก็
ก็ลำบากแล้วล่ะเออพยักเท่าเดี๋ยวพี่นะเออก็ก็ก็จะติดปีกไม่ค่อยไหวอืม
ก็ต้องระวังเหมือนกันนะ ใช่ไหม คือคือ ถ้าโดนฟ้าผ่าอีกทีหนึ่ง
โอ้ยตาย
ไหม้ลงไปอีกทีหนึ่งเนี่ย
สงสัยจะไม่ฟื้นเป็นนกฟีนิกซ์แล้วอันนี้
ก็ ก็ก็ก็น่าเห็นใจทีเดียวล่ะเพราะว่า
เข้าใจเข้าใจถนอมตัวหน่อยแล้วกัน
ก็คงไม่มีใครไปทำอะไรท่านได้คือท่านก็ทำตัวเองอ่ะ
ถูกต้องถูกต้อง
แต่ถ้ากลับมาแล้วเป็นผู้ใหญ่ คอยให้คำแนะนำเด็กๆคอยอาจจะต้อง
อืมอืมอืม
บริจาคเข้าพรรค
เออ
อะไรพวกเนี้ย ให้พรรคมันเดินต่อได้ด้วยตัวเองเนี่ยผมว่า
แอบแอบพูดแอบแอบพูดเออไม่พูดไม่คือดูนะหลายคนเทียบกับคุณเนวินนะบทบาทคุณเนวินเนี่ยหลายคนชมทุกคนรู้คุณเนวินคุณเนวินยังเป็นผู้มีอิทธิพลสูงสุดในพรรค
เออ
น้ำเงินคือพรรคภูมิใจไทยเนี่ยนะถ้าคุณทักษิณดูบทบาทคุณเนวินซึ่งแหมคุณเนวินก็เป็นเด็กกว่ารุ่นน้องน้องเด็กรุ่นน้องเก่าเนี่ยแต่ว่าเขาทำบทบาทได้ดีแต่อีกนะแบรนด์คุณเนวินยังคลุมพรรคภูมิใจไทยและจะทำให้ชนะกรุงเทพไม่ได้
ใช่
เพราะภูมิใจไทยยังมีภาพคุณเนวินอันนี้คนกรุงเทพอาจจะไม่ค่อยชอบอันนี้ก็ว่าไป
ก็ก็จริงๆแล้วพรรคคุณเนวินเนี่ยพูดถึงรัฐบาลชุดเนี้ย
ครับ
พรรคคุณอนุทินกับพรรคคุณเนวินเนี่ย
อืมอืม
ไม่ใช่เป็นพรรคกระแสมาตั้งแต่ไหนแต่ไร
ถูกพรรคบ้านใหญ่อือหือ
ถูกไหมครับเป็นพรรคเป็นพรรคที่เรียกว่าบริหารจัดการการเลือกตั้งได้เก่งมาก
ใช่ใช่
เข้าเป้า
อืม
แล้วผมก็เชื่อว่ารอบนี้จากจากเจ็ดสิบคราวที่แล้วเนี่ย
จะเข้าเป้าต่อไป
รอบนี้อาจจะร้อยกว่า
ร้อยขึ้นใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะแต่คุณอนุทินมีโอกาสตรงนี้ขอพูดเลยว่า
ครับ
ด้วยด้วยโอกาสที่พรรคประชาชนให้นี่แหละก็คือยกมือให้แต่ไม่เอาโควต้ารัฐมนตรีเนี่ย
อืมอืมอือหือ
ทำให้วันนี้คุณอนุทินสามารถไปเอาเทคโนแครตนักธุรกิจ
นี่ใช่
เอ่อคุณเอกนิติคุณสุภจี
ครับ
คุณอรรถพลอะไรต่างๆเนี่ย
อืม ครับ
มาทำให้ ภาพดูดี
แวววาวขึ้นอืม
แวววาวในในช่วงที่
สั้นๆนี้
น้ำหยุดน้ำพึ่งพระจันทร์นะช่วงนี้
ใช่ใช่เดี๋ยวสั้นๆนี้อืม
นะแต่พอเริ่มทำงานเนี่ยเดี๋ยวก็ดูต้องดูกัน
ใช่แล้วใช่แล้ว
แต่ว่าถ้าเกิดคุณอนุทินประสบความสำเร็จในสี่เดือนหรือเริ่มต้นได้ดีในสี่เดือน
ครับ ครับ
แล้วคนพวกนี้มาอยู่ในปาร์ตี้ลิสต์ของคุณอนุทินเนี่ย
นั่นไงคุณปุ้มอ่านขาดใช่ใช่
เออ พรรคพรรคนี้เนี่ยจะเป็นแล้วมีนโยบายที่เริ่มไว้เนี่ยเป็นนโยบายหาเสียงเลยเนี่ย
ครับ
ดีไม่ดีคุณอนุทินอาจจะเป็นพรรคกระแสนะ
ที่เอาใจคนกรุงเทพกลับมาได้ด้วยผมเชื่อ
ใช่ไหม ที่ ที่อาจจะได้ห้าถึงสิบที่นั่งในกรุงเทพได้นะเพราะว่าอย่าลืมว่า
ถูกต้อง
พรรคฝ่ายอนุรักษ์นิยมพรรคฝ่ายขวา
ครับ
รวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐเนี่ย น่าจะหมดสภาพ
เข้าใจ
อาจจะต้องไปรวมกัน
เข้าใจ เข้าใจ
แต่ที่จะฝ่าด่านกรุงเทพเข้ามาได้เนี่ยมันต้องมีกระแส
ถูกต้อง
ถูกไหมครับ
ครับใช่ครับ
เพราะฉะนั้นพรรคภูมิใจไทยเนี่ย อาจจะกลายเป็นตัวแทนพรรคเพื่อไทยซึ่งเมื่อก่อนเป็นทั้งพรรคกระแส
และพรรคบ้านใหญ่
และพรรคที่บริหารจัดการเลือกตั้งได้ดีถูกไหมครับ
อืม ครับครับครับพี่ปุ้มผมต้องถามต่อคือมุ่งมาประเด็นเนี้ยเพื่อจะถามคำถามนี้เพื่อปิดท้ายคือแน่นอนว่า คนที่เข้ามาทำงานเนี่ย คือผมมีโอกาสได้เห็นคุณอนุทินเนี่ย เจรจา คือผมไม่ทราบมาก่อนว่านายกหนูเนี่ยเป็นนักเจรจาต่อรองชั้นเลิศ คือสามารถ สามารถจะชวนคนเหล่านี้มาได้เนี่ยมันผลอธิบายเหตุ คือคุณสุภจีหรือหลายๆท่านเนี่ย ท่านอยู่นอกการเมืองอ่ะ การจะเข้ามาในการเมืองได้เนี่ย คนที่คุยชวนมาเนี่ยต้องเก่งมาก ซึ่งก็ทำจุดสำเร็จ เจ้าตัวอาจจะไม่ได้อยากไปต่อกับการเมืองหรืออย่างไร อันนั้นดูในอนาคต แล้วก็ดูผลงานที่จะเกิดขึ้น ประเด็นคือการตอบรับเนี่ยมันสูงมากพี่ปุ้ม มันสะท้อนความไม่ชอบ รัฐมนตรีคนใน แต่ชอบรัฐมนตรีคนนอก อย่างน้อยของกรุงเทพหรือของประเทศไทยไหม พี่ปุ้มเนี่ยอยู่ในฐานะเคยเป็นทั้งคนในและตอนนี้เป็นคนนอก ผมเลยอยากได้ฟังข้อนี้ปิดท้ายครับพี่ปุ้มครับ
คือมันมันก็ มันก็น่าเป็นห่วงสำหรับพรรคการเมืองนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อก่อนถ้าคุณวัฒนพงษ์จำได้ไทยรักไทยเนี่ย
อืม
เอ่อในยุครัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญสี่สิบเนี่ยการที่ให้มีสสบัญชีรายชื่อเนี่ย
ครับ
เพื่อไปเอาคนที่ มีเครดิตในสังคมมีภาพกว้างที่ดี มีผลงานในเชิงภาพกว้างแต่ถ้าลงเลือกตั้งด้วยตัวเองเนี่ยอาจจะสอบตก
ครับ
เพราะว่าไม่มีทักษะในการที่จะชนะการเลือกตั้งมันคนละทักษะกันนะ
เข้าใจ เข้าใจครับ
ทักษะชนะเลือกตั้งกับทักษะบริหารประเทศเนี่ยบางทีมันคนละทักษะกัน
ครับ
มันมีน้อยคนที่เป็นคนอย่างคุณทักษิณที่มีทั้งสองทักษะพูดตรงๆใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยบัญชีรายชื่อเนี่ย
อืมปราศัยเก่ง วาง strategy เก่ง ครับครับ
มันก็เลยกลายเป็นมีตอนนั้นจำได้ไหมมีอาจารย์เกษมวัฒนชัยอาจารย์สมคิดจาตุศรีพิทักษ์
จำได้ ครับครับ
เอ่ออาจารย์คณิตนานาครต่างๆเนี่ย
ห้า
ซึ่งซึ่งมันทำให้คนมองว่าว้าว แล้วก็สสเขตก็มีทั้งคนที่รุ่นใหม่
อืม อืม
มีทั้งสสเก่าปนกันไปแล้วก็ชนะเลือกตั้งมา
ครับ ครับ
ทีนี้ ตอนหลังเนี่ยไอ้บัญชีรายชื่อเนี่ยมันถูก abuse อะ
อืมอืม
คือกลายเป็นตัวว่าไอ้เขตตกลงกันไม่ได้เอาคนนึงขึ้นไปอยู่บัญชีรายชื่อ
ครับ
ไอ้การที่จะดึงดูดคนคนที่มีชื่อเสียงเทคโนแครตอดีตข้าราชการที่มี ความดีความชอบทำงานให้ประเทศชาติมานานแล้วมาช่วยชาติต่อได้เนี่ย
ครับ
มันน้อยลง
ห้า
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นคนก็โหยหาของพวกนี้
ครับ ห้า
มันก็มันก็สะท้อนว่าพรรคการเมืองต่อไปก็ต้องคิดเหมือนกัน
ครับ
ว่าจะทำยังไงไม่งั้นเนี่ย มันจะกลายเป็นว่า อีนักการเมืองยี้หมด
อืม ใช่
ต้องไปเอาเทคโนแครตมา
ใช่
แล้วพอมันกระแสอย่างนี้หนักๆเนี่ยคุณวัฒนพงศ์
ฮะ
มันมีผลต่อระบอบประชาธิปไตยนะ
ใช่เลย มันพัง
เพราะคนก็จะบอกว่าเอ้ยก็ไม่เห็นต้องมีประชาธิปไตยเลยก็ไปคัดเลือกคนพวกนี้มาสิ
ใช่เลย
มันก็จะกลายเป็น เป็นอะไรที่คนพวกนี้อาจจะเก่งจริง
ครับ
นะครับแต่ว่าถ้าไม่ผูกยึดโยงกับประชาชนเลยเนี่ย
อืม
บางทีเขาก็ ไม่สามารถสัมผัสชาวบ้านได้เหมือนสสนะ
เข้าใจ
ใช่ไหมฮะ
อืมครับ
แล้วประชาธิปไตยไทยก็จะมีปัญหาอีก
อืม
เพราะคนไปเรียกร้องรัฐบาลพิเศษอีก
ครับ ครับ
เพราะจะคิดว่าจะเอาคนพวกนี้เข้ามาได้
ผมถาม ใช่แล้ว งั้นผมขอถามต่อเป็นคำถามสุดท้ายนี้ผมแถมผมเลยในช่วงวิทยุเดี๋ยวผมจะเอาเสียงตรงนี้มาเปิดซ้ำนะคุณปุ้มเพราะว่าจริงๆผมเตรียมคุยวันนี้ยาวมากกับพี่ปุ้มเพราะว่าพี่ปุ้มได้หมดจริงๆรอบด้าน
ครับ
แต่ว่าเอาละขอของอก
ครับ
คำถามต่อไปเนี่ยใช่เลยว่า ถ้าอย่างนั้นเรากำลังจะเขียนรัฐธรรมนูญใหม่สสไม่ต้องเป็นรัฐมนตรีดีไหมจบไปเลย
ผมว่าต้องกลับไปดูตรงเนี้ยต้องกลับไปดูรัฐธรรมนูญสี่สิบ
อืม
ที่ไม่ให้รัฐมนตรีเป็นสส หมายความว่าพออยู่ในบัญชีรายชื่อปั๊บ
อืม
เลื่อนเป็นรัฐมนตรีเนี่ย ต้องลาออกจากสส
อือฮึ
อ่าถ้าถ้าจำรัฐธรรมนูญสี่สิบ
ครับ
สี่สิบนะผมเนี่ยจริงๆบัญชีรายชื่อสี่สิบกว่านะ
ใช่ครับ
แต่พอพวกผู้ใหญ่ตอนนั้นก็ผู้ใหญ่อะเพราะตอนนั้นเรายังเด็ก
อืมอืม
ขึ้นไปเป็นรัฐมนตรีเกือบยี่สิบกว่าคน
ฮะ
ผมก็เลื่อนได้เป็นสสกับเขา
ครับ
ในในสมัยแรกเลย
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะต้องมีระบบอย่างนี้เหมือนกัน
ฮะ
นะครับที่ที่คิดอ่าน
อืม อืม
แล้วก็จริงๆมันเป็นการกลับมาเป็นความรับผิดชอบทางการเมืองของพรรคการเมืองมากกว่า
ครับ
ที่จะต้องไปดึงดูดคนพวกนี้ต้องมีกระบวนการที่ไปดึงดูดคนพวกนี้
อือฮึ
มาอยู่ในบัญชีรายชื่อให้ได้
อ่าครับครับ
อันเนี้ยอันเนี้ยสำคัญไม่งั้นเนี่ย มันจะกลายเป็นว่าอ้าวในทุนพรรคก็ขอ ที่หนึ่งในสิบ
เออ
ที่ต้นๆ
ครับ
นะเอ่อคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรคเป็นสสมาหลายสมัยวันนี้อยากให้ลูกลงแทนตัวเองก็ต้องพยายามมาขึ้นอยู่ใน ระดับต้นๆของพรรคโดยเฉพาะพรรคที่ไม่ใหญ่เนี่ยคนก็จะยิ่งอยากอยู่ในหนึ่งในห้า เพราะคิดว่า
อืมครับ
คะแนนมันจะได้
ครับ
และตัวเองได้เข้าสภา
ครับ
แต่มันไม่มีกระบวนการคิดแบบว่าทั้งระบบเหมือนเหมือนสมัยก่อนที่ไทยรักไทยหรือพรรคการเมืองใน ในช่วงปีนั้นพรรคประชาธิปัตย์ อะไรต่างๆนานาเนี่ย
อ่า ครับครับ
ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ยคิด
อืมเข้าใจโอ้แทบจะลืมนี่ผมเองยังลืมเลยว่าบัญชีรายชื่อเนี่ยจริงๆแล้วควรจะเป็นว่าที่รมต
ครับ ครับ
คือบัญชีรายชื่อ
จุดมุ่งหมายของการมีสสบัญชีรายชื่อคือตรง่นั้น
ใช ตอนนี้แทบลืมเพราะว่าเหมือนกับเหมือนกับโปะโปะแปะแปะแล้วก็ไปดึงเอาบ้านใหญ่เอาหมายถึงว่าเอากวนที่รวมๆสสกันมาได้จากสสแล้วก็แล้วก็ลืมไปข้อนี้
ครับ ใช่
ซึ่งมันเป็นเจตนารมณ์อย่างที่คุณปุ้มเตือนจริงด้วยจริงด้วยเอาล่ะวันนี้เราต้องช่วยกันเตือนความจำแล้วก็รวบรวมเพื่อจะเขียนรัฐธรรมนูญกันต่อไปเดี๋ยวโอกาสหน้าเราคุยกันเรื่องนี้รอให้กระแสมันมานิดนึงขอบพระคุณมากครับคุณปุ้มครับ
ใช่ ครับ ฮะ ครับขอบ ขอบคุณมากครับคุณวัชรพงศ์ครับขอบคุณท่านผู้ฟังครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม